สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ 8 วันพุธนะคะทุกท่านมค 2568 นะคะ ก็นำแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วนะคะโค้งสุดท้ายอ.ชมพู่นะคะ ชุดถล่มเจ้ามือนะคะทุกท่าน ก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน ก็มารับชมข้อมูลแนวทางกันนะคะ ตามต่ออ.ชมพู่นะคะโค้งสุดท้ายนะคะให้มาแล้วนะคะทุกท่าน โค้งสุดท้ายอ.ชมพู่ 17 มกราคม 2568 นะคะ วิ่งบนนะคะ0และ9นะคะทุกท่านกลมให้ที่0นะคะ ก็ร้อยหลักร้อยก็4และ9นะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดนึงนะคะ50 59 450 459นะคะ ส่วนล่าง เด่น2และ1กลมไปที่2นะคะ23 24กลมที่24 42นะคะทุกท่าน25กัน4114นะคะทุกท่านแนวทางของอ.ชมพู่นะคะเข้าดีนะคะทุกท่าน ก็ตามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะในนี้นะคะทุกท่าน ข้อมูลจริงนะคะก็คือของแท้1,000,000%นะคะทุกท่าน ตามมาให้เรียบร้อยนะคะ แนวทางโค้งสุดท้ายของอ.ชมพู่นะคะ ชุดถล่มเจ้ามือนะคะทุกท่านก็ เก็บไปพิจารณาให้ดีๆนะคะทุกท่าน มาดูของแอดท่านนี้กันนะคะ หลักร้อยนะคะทุกท่าน ของแอดจ็อกเกอร์นะคะ หลักร้อยมาแล้วนะคะทำล่วงหน้านะคะ เข้าทุกงวดเหมือนกัน หลักร้อยเด่น4 8 1นะคะงวดนี้เด่น4เด่น8เด่น1นะคะ มาตัวนะคะทุกท่านสำหรับหลักร้อยของแอดจ็อกเกอร์นะคะ ก็มาทุกงวดนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของ แอดกระแตนะคะ เด่นมาแล้วนะคะแอดกระแตพรหมเพียรนะคะทุกท่านเด่นมาแล้วนะคะ ตำไทยเด่น5นะคะและ1นะคะดับ6นะคะทุกท่านสอนอบนนะคะ ดับ6 4 5 4 3 4 0 4 1 4 6นะคะ ก็53 50 51 56นะคะ30 31 36 01 06นะคะทุกท่าน17 มกราคม 2568 นะคะ แนวทางของแอสกระแตผมเพียรถ้าเบิ้ลก็44 55 11นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ตามสูตรนะคะแต่ละอาจารย์ก็มีสูตรเป็นของตัวเองนะคะทุกท่าน มาดูแอดกลอยใจนะคะงวดที่แล้วแอดกลอยใจหลุดนะคะทุกท่าน งวดนี้มาแล้ว17มกราคม2568นะคะ00 90 40 02 92 42 03 93 43นะคะแนวทางของแอดกลอยใจนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ตามต่อด้วยมังกรเรไรนะคะทุกท่านมาแล้วนะคะ ปนนะคะทุกท่าน864 460 564 468นะคะ17มค2568นะคะ6406 68นะคะแนวทางของแอดมังกรเรไรนะคะทุกท่าน เด่นมาให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูข้อมูลแนวทางนะคะของเอาให้รวยนะคะทุกท่าน เอาให้รวยเด่นมาแล้วนะคะงวดนี้เอาให้รวยเด่น66นะคะ69 60 61 62นะคะ69 60 61 62นะคะทุกท่าน แนวทางของเอาให้รวยนะคะ มาตามต่อชุดล่างชุดนี้นะคะของแอดเนียนแก้วแอดรู้สึกว่าแอดจะลงไปแล้วมาลงให้อีกทีนะคะล่างนะคะทุกท่านรัฐบาลไทยนะคะ17มค2568นะคะ49 40 44 46นะคะถ้าหลัก4มานะคะ หลัก8มาก็89 80 84 86 29 20 24 26 69 60 64 66นะคะทุกท่านเด่นล่างนะคะของเน็ตแก้วชุดนี้นะคะเข้าดีนะคะ ในข้อมูลเด่น4และ6นะคะทุกท่านมาได้2หลักนี้นะคะข้อมูลนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า51นะคะทุกท่านเข้า51นะคะงวดที่แล้วนะคะ ขออภัยด้วย เข้า51นะคะงวดที่แล้วนะคะ ก็นำมาฝากนะคะทุกท่าน มาดูปิดท้ายด้วย เด่นเซียนหนองบัวนะคะทุกท่านเซียนหนองบัวเด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน17มค2568นะคะ42 47 65 68กลมให้ที่42นะคะสำหรับเซียนหนองบัวนะคะทุกท่าน ก็นำมาฝากเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะทุกท่าน ก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ